ตัวตายเหี้ยตาย เรียบร้อย110ล่วงไปดิ ฮ่า ล่วงโง่เกือบตายคู่มาดิซัด โกงกูเหรอเหี้ย ล่วงไอสัตว์ควยโง่กด E ไปดิเวน เรียบร้อยเจอกู110แตกชิวๆเหี้ยนิ่มๆ โอเคครับก่อนที่จะไปดูคลิปแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่เห็นผม stream ก็ผม stream อยู่ช่องนี้นะครับช่อง Big My C นะครับ Big My C นี่นะ ก็ช่องนี้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวพอลงคลิปนี้ ก็จะมา stream แล้วนะครับ ก็จะเป็น Minecraft มือถือแล้วก็ Minecraft เวอร์ชันธรรมดาเรานี่แหละครับก็คือเวอร์ชันบนคอมนะครับผมโอเคก็ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคไปชมคลิปกันเลย โอเคก็สวัสดีนะครับวันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟ Unity C นะครับก็เกิดมาก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มา รับของฟรีของ รับเงินแล้วก็ รับของ YouTube นะก็ส่วนนี้ก็เป็นรายละเอียดยศการค่าการคิวเนาะก็เช็คค่าหัวตรงนี้เลยส่วนนี้ก็เป็น อะไรวะ น่าจะเป็นพวกยศเช่าอะไรเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับผมก็เติม50ได้ยูนิคอร์น นะก็จะประมาณนั้นส่วน อันนี้ก็จะเป็นแลกยศ ถ้วยแชมป์เจ็ด อันนี้สามารถทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้นะ no drop ดีกว่า safe zone safe zone safe zone อันนี้ก็จะเป็น นี่น่าจะเป็น quest นะครับผม อ๋อนี่ไง ก็ได้ถ้วยนี่น่าจะเป็นแบบ ของดีๆเนาะ กดตรงไหนวะ โอเคส่วนนี้ก็เป็น quest นะก็มาหาเอาแล้วกันเพราะว่าส่วนมากผมเน้นอ่ะผมจะเน้นยิงกันซะมากกว่านะครับ ก็ตอนนี้เวลา9 โมงนะก็คน on อยู่4คนนะ อันนี้แล้วเนี่ย 10,000เท่ากับเอ้า อ๋อเอาไว้แลกยูนิคอร์น ยูนิคอร์นก็คือ50ใหม่ตอนนี้นะครับผม มา safe zone มา เฮ้ยแม่งมาเร็วกว่ากูว่ะเฮีย สงสัยคอมแม่งกาก มาดิมาอยากเจอเหมือนกันอะ สุ่มวาร์ปมาเลยมา กดสุ่มมา นี่ไง ออกมาดิ กลัวอะไรอ่ะ เซตหมดมันไม่หมดหรอก ยูนิคอร์นไม่มี ต่อให้ มันเล่นเส้นไหนมันก็ตายผม เอ็งเล่นเซตนั้นเลย กลัวอะไรไม่ใช่เซตพัน คือกูงงนะ คนเซิร์ฟนี้แบบ อะไรวะ แม่งเล่นเซตแจกเล่นเหมือนเซตพันเฮีย กูอยากเปิดหน้ากูให้ดูเหลือเกิน ตากูเป็นยังไง โหด ซื้อ เดี๋ยวนะ ซื้อต่อเปล่า ขายของหน่อยเฮีย <laughs> โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน ในคลิปหน้านะครับผม ก็อยากให้ผม เอ้ย แม่งมาอีกว่ะ แม่ง ถ้าอยากให้ผมทำอะไรต่อไปก็ ทักมาได้นะครับผมนะ โอเค เอ้ย ใครมาทักเลยมาวะ ไอ้ซัด ไอดอลกู ใครวะ ไอดอลกู เพราะว่ามัน ไม่น่าจะเอากับผมอะนะ จริงๆ 90 ดีกว่า 90 ดีกว่ามา อันนี้หวั่นแล้วไง อันนี้หวั่นแล้วไง <laughs> ต้องเล่น 90 แล้ว มันไม่ไหวกับผมไง ไม่ใช่หรอก ดูแม่งจะเล่นสไนปะ ว่าสไนดูทรงน่ะ โง่กับตายกูมาดิซัด โกงกูเหรอเฮีย ล่วงไอสัตว์ ควยโง่กด E ไปดิเวน เรียบร้อยเจอกู 118 ชิวๆเฮียนิ่มๆ